สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ นะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จำหน่ายในออสเตรเลีย โดยในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ Mitsubishi ออสเตรเลียก็ได้เสริมระบบตรวจสอบแรงดันลมยางใน Pajero Sport รุ่น จี แอล เอส ทุกรุ่นขึ้นไป และ Pajero Sport ในรุ่น จี แอล เอส และ Exige ซึ่งก็มีสีใหม่ได้แก่ Impulse Blue นั่นก็คือสีเดียวกับในรูปนี้เลยนะครับ ซึ่งดูในรูปแล้วก็ดูสวยดีนะ นอกจากนี้ลูกค้าก็ยังเลือกอุปกรณ์เสริมของแท้จาก Mitsubishi ได้ ซึ่งก็อยู่ในแพ็กเกจอุปกรณ์ สาม ชุด เริ่มต้นด้วยชุด Signature Pack ที่เพิ่มบังโคลนสีดำ ป้ายใหม่ สเกิร์ตเพลทเรืองแสง สัญลักษณ์ภายในรถ ด้านหน้าสีเงินใต้เครื่องตกแต่ง และด้านหลังสีเงินใต้เครื่องตกแต่ง ส่วนชุดที่ สอง จะเป็น Signature Plus ซึ่งก็จะเพิ่มแถบไฟ แอล อี ดี ในตัว คานลาก ลูกลากขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร และแผ่นกันลม และชุดที่ สาม Expedition Pack ซึ่งก็เพิ่มสัญลักษณ์ฝากระโปรงหน้าสีดำหรือสีเงิน แถบป้องกันด้านหน้า ชุดควบคุมเบรกไฟฟ้าเรแดร์ ถาดหลังคาโลราไททันมาร์คทู คานขวางแร็กหลังคา สเกิร์ตเพลท สน็อกเกิล คานลากและลูกลากขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนในด้านความปลอดภัยก็มีมาให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบกระจายแรงเบรก ระบบป้องกันล้อล็อก เป็นต้น และนี่ก็คือ Mitsubishi Pajero ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่จัดจำหน่ายตลาดออสเตรเลีย ก็มีชุดอุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆ น้อยๆนะ รวมถึงการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น สำหรับวันนี้นาซีเก้าสิบ สวัสดีครับ